พี่น้องจ๋า ได้มาแล้วเด้อจ้า เห็ดที่ไปเก็บวันนี้นะคะ ไม่มากไม่มายนะคะ แต่ว่าดีต่อใจมากเลยค่ะ พอดีมีพี่ที่เพิ่นชอบเก็บเห็ด แล้วก็เพิ่นเคยไปเก็บเห็ดนะคะ พาไป โอ้ย ตะกร้านี้เดี๋ยวเอามาทำความสะอาดจ้ะ น้อง มาทำเห็ดกันเด้อจ้ะ ไปเก็บมาแล้วก็ต้องมาตัดขา เพราะว่ามันเป็นขี้ดินเนาะ บางครั้งขามันก็บ่ค่อยดี มันจะพุนๆ นิดนึง เพิ่งไปเคยเก็บจริงจังครั้งแรกเด้อจ้ะ พอดีพี่ที่รู้จักพี่อ้อยเนาะ เพิ่นพาไปเก็บ บางครั้งก็มีแต่ไอ้หมวกมัน ขามันบ่มี ขามันเละ หรือว่าขามันหัก พอจับใส่ถุงเนาะ มันก็หัก เดี๋ยวเราเอาไปล้างอีกทีนึง อันนี้เอาแค่ทำให้มันอันนี้ก่อน เนี่ย มีแต่หมวกมัน ไปฉีดวัคซีนมาจ้ะ หน้าตาอาจจะโทรมได้ด้วยจ้ะ เห็ดไอร์แลนด์ก็จะตะมุตะมิประมาณนี้เด้อจ้ะ <laughs> เขาเก็บแบบว่าวายกันไปเบิดแล้วทางเหนือของยุโรปเนาะ ไอร์แลนด์เนี่ยเพิ่งมาได้เก็บเนี่ยจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปช้ากว่าเขาหรอก มีคนเขาเก็บไปก่อนแล้ว เพราะว่าไปสายหน่อยนึง ไปประมาณถึงประมาณเกือบ 10 โมงเช้าแล้ว สมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้าง อันนี้ก็ตะมุตะมิดีจังเนี่ย พอได้เอามาใส่แกงหน่อไม้ เดี๋ยวจะเอาต้มลวกไว้แล้วก็แช่ห้องฟรีซ แล้วก็เดี๋ยวหาน้ำใบยะนางกับหน่อไม้มาแกง อันนี้ไปเก็บกับพี่เขา แล้วเขาก็แบ่งกัน พี่เขาแบ่งให้หรอก เพราะว่า <laughs> ข้อยก็บ่ค่อยเจอเห็ดหรอกจ้ะ พี่เขาบอกแล้วก็ข้อยก็ไปแบบว่าไปเก็บ เพิ่นเคยไปเก็บมาหลายปีแล้ว อันนี้เพิ่งเคยไปครั้งที่สองกับเพิ่น ขานี้ขาอวบ แต่ว่าไอ้ตัวหมวกมันหักออกจ้ะ แต่ขามันอวบอยู่ กินได้อยู่จ้ะขามัน เพิ่นว่า ข้อยก็บ่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าใดหรอก อันนี้น่าจะเป็นน้องหมวก น้องหมวกเมื่อกี้นี้ ที่ว่าขามันใหญ่ๆ นะจ๊ะ พอดีเอาใส่ถุงแล้วทีนี้มันหัก มันหักโคโลออก โอ้ย ไปเก็บกะเมื่อยคือกันเด้อ บ่ได้ว่าบ่เมื่อยเด้อจ้ะ เพราะว่ามันเป็นป่าสน มันต้องก้มเนาะ ป่าสนมันก็มีกิ่งก้านใบไม้ เดี๋ยวเอาไปล้างอีกทีนึง อันนี้ก็เป็นขาของน้องเห็ดอีกจ้ะ น้องเห็ดผึ้ง
เดี๋ยวตัดขาเสร็จแล้วก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นๆ จ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็จะเอาไปลวก หลังจากนั้นก็จะเอาไปน็อกน้ำเย็น เพราะว่ายังไม่ได้ทำกินวันนี้จ้า พรุ่งนี้ก็กลับเข้าสู่โหมดทำงานเหมือนเดิม แล้วก็ต้องไปหาซื้อวัตถุดิบเพื่อที่จะมาแกงเห็ดจ้ะ
พี่น้อง ได้แล้วถุงนี้ เดี๋ยวจะเอาไปแช่ห้องฟรีซไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้แกงหน่อไม้ เดี๋ยวจะเอามาใส่แกงหน่อไม้เด้อ ลวกเสร็จเรียบร้อยจ้า